โอ้โหห่างแดงอีกแล้ว โอ้ยใหญ่อะโอ้ย ใส่หู เต็มหน้า เต็มหน้าไปแล้ว
เสียดสิครับอย่างนี้ ใหญ่อะตัวนี้สวยๆ
นี่ครับ
อันนี้ไซส์สวยอะดูคันดูคันดูน้อยดูคันดูคัน
โอ้โห
แจ๋วครับ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้พามาลงเบ็ด เล็กนะครับ เบ็ดปลาเล็ก นะครับ เรียกเบ็ดปลาเล็กกันเพราะว่าเบ็ดไม่ได้ตัวใหญ่มากเบ็ดตัวเล็กนะครับวันนี้ เราจะมาเล่นปลาเล็กๆกันก่อน คือหาตัวใหญ่ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมาหากินตัวเล็กมั่ง ตัวก็ประมาณไซส์ 3-4 โล 2 โล 3 โล 4 โล 5 โลประมาณนี้ครับไม่ได้ไซส์ใหญ่มาก เหมือนเมื่อก่อน นี่เรามาหาปลาเล็กก่อน นะ
ครับเรามากับบรรยากาศหึมห้ำหึมห้ำข้างบนครับ
ใช่ ฝน ตกฝนจะตก
มันเย็นดีครับความรู้สึก
ใช่ไหม
ปักเบ็ดกลางฝน
มากันเย็นดี มาครับจอยนักล่าท่าจีนนะครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ก็ ไทยของเรา เหมือนเช่นเคยไปเดี๋ยวลงเบ็ดครับ
นะครับ ใช้ดีอยู่นะ
นี่ครับเหยื่อเดี๋ยวหลังนะครับ
นี่ครับ
นี่ครับปลาหมอไซส์ใหญ่นะครับ ปล่อยแว้นๆเลยครับแบบนี้ แหวนมีดีแน่ ไปโอเคเดี๋ยวขออนุญาตปักไปเรื่อยๆครับผมไป นะครับผมจะมาบอกรุ่นไฟฉายนะครับ F16 นะครับผมมันมีปุ่มกด มีอยู่ฝั่งขวาฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ก็มาดูแสงสีขาวกันนะครับ ว่าจะสว่างแค่ไหนมา ปั๊บไกลก็ แจ๋วไกลมากครับลำแสงพุ่งไกลได้1 กิโลเมตรนะครับ หรือว่า 1,000 เมตรนะครับอันนี้คือแสงสีขาวจะมี3แบบนะครับกด1ครั้งปุ๊บสว่างนะครับแล้วก็กดอีก1ครั้งคือเบาลงนะครับ แล้วก็ กดอีกทีเป็นไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วกด1ครั้งนะครับก็จะมีเวลาบอกนะครับ อันนี้คือ10 ชั่วโมง ถ้าเบาลงอันนี้คือได้19ชั่วโมงนะครับ19 H นะครับ ก็จะเบาลงมา คือปุ่มกดนะครับ สามารถใช้ได้ทั้งซ้ายขวานะครับ ก็คือทั้งซ้ายทั้งขวาใช้ได้หมดนะครับเรากดฝั่งซ้ายปิดฝั่งขวาเปิดฝั่งขวาปิดฝั่งซ้ายได้หมดครับผม อ่ะโอเคนี่เนี่ยคือแสงสีขาวนะครับหน้าตาเป็นอย่างนี้หน้าตาแสงสีเหลืองนะครับหน้าตาแสงสีเหลืองจะเป็นแบบนี้นะครับสีจะออกสีแสด นะครับเหมือนกันครับปุ่มกดสองฝั่งเหมือนกัน มาดูแสงสี นี่ครับสีเหลืองนะครับสำหรับส่องตากบตาเขียดตาอึ่งนี่นะครับผมก็สว่างประมาณนี้ แล้วก็ นี่คือ ความสว่างสูงสุดแล้วก็เบาลงมา แล้วก็มีฉุกเฉินเหมือนกันครับแสงสีเหลืองแสงสีขาวนะครับอ่ะก็ Facebook อยู่ข้างจอนะครับผมอ่ะโอเค ก็ไปเดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้าครับผม ไป ก็สวัสดียามเช้าๆครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เราลงเบ็ดไว้เมื่อวานนะครับผมเมื่อคืนนะครับ อ่ะไป เดี๋ยวขึ้นไป ดูเบ็ดกัน เดี๋ยวเราไปนู่นเลยครับผมไป ป๊าบป๊าบป๊าบคันหน้าก็โดนคันนั้นก็โดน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  ดุบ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  ดุบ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  ดุบดุบปลาอะไรครับนู่นไปแล้วไปแล้ว
อ้าวตัดข้างตอนเช้าเลยครับ
ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
คันแรกคันแรก คันแรกก็กินซะแล้
ไม่รู้แกะเชือกก่อนใหญ่ไม่ใหญ่ไม่รู้
ว ไม่รู้ว่าปลาอะไรครับ คันแรกก็เอาแล้วโอ้มีกระดุกกระดุกกระดุก กระดุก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 ดุกดุกดุก นี่ครับ action สวย โอ้โหห่างแดงอีกแล้ว
โอ้ย
โอ้โหโห
ดำอย่างเดียวครับ
ยกไป
หางแดงครับหางแดง หางแดงครับ
ครับมาครับ
ครับ
สวย
แซว ยังมีอีกข้างหน้า
ยังมีอีกหนึ่งครั้น
เดี๋ยวตามไป
ครับไหลยาวครับไหลยาว
มีตัวดุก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 
อ่า
มันเยอะเยอะอ่ะไซส์นี่
อ่าฮะ
ถึงว่าปลาดุกเราหายหมด
ใช่ครับ
ไซส์กำลังกินนะครับ ไซส์ตลาดที่เขา เลี้ยงกัน
ต้องการเลยไซส์สวยๆครับ
แต่ปลาไม่ไหน ไม่ใช่
เอามันไปขึ้นกลางคลอง
จะไม่ทัน
ไม่งั้นคุณจะได้อาบน้ำเช้านะครับ ไปไหม ไม่เอาเอา โอ้ยสายใหญ่อะโอ้ย สายใหญ่อะ พายออกกลางได้ไหม
สวย ปลาเล็กไซส์เล็กคันเล็ก
ไม่เล็กนะจ๊ะ
ไม่เล็กนะเจ๊
สายสวยครับสายสวย
สองแต้มครับแต้มที่สองนะครับ แจ๋วๆครับผม กดคังหางแดง อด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 
ออดๆอีกแล้ว
แจ๋ววะ
สวยงาม
สวยงาม ไป
ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ
เดี๋ยวไปข้างหน้า วันนี้เต็มอาจจะเต็มเดือนนะนี่
อันนี้แค่เริ่มต้นนะจ๊ะ
แค่เริ่มต้นนะขับเรือมาเจอแล้วก็เก็บก่อน
ไปครับ
ฮ่าฮ่าฮ่า หายอีกแล้วท่านผู้ชมไม่รู้หายขึ้นดิ่งหรือว่าหายลงน้ำ เฮ้ยหายลงน้ำวะ มีไหมเฮ้ยมีดิ้นดิ้นนี่ดิ้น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 เอาอีกแล้วโอ้โห โอ้โห
ผม
นี่สวน
ดุบๆอีกแล้วครับงานนี้
สวนขึ้น นี่สวนขึ้น
นายพรานเรา โอ้โหแรงโคตรดีอ่ะ
โอ้โหดูคัน
โอ้โห เต็มหน้า เต็มหน้าไปแล้ว
เปียกสิครับอย่างนี้ ใหญ่อะตัวนี้สวยๆ
นี่ครับ
ตัวนี้ไซส์สวยอะดูคันดูคันดูน้อยดูคันดูคัน
โอ้โห
จะอยู่ไหมเนาะไม่หลุดไปนะ
สุดจริงครับ โอ้โหสายใหญ่อะ
ใหญ่ตัวนี้ใหญ่ ใหญ่
หุยหุย หุยหุยใจเย็นลูกพี่ ใจเย็นเฮ้ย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 
เปียกเลยค่ะพระเจ้า
สุดจริงครับนี่ครับ <laughs> ลุง
หัวเราะหัวเราะ
ลุงลุงดูเลยนี่ดูเบ็ดเล็กแต่หัวใจใหญ่นะ สุดจริงลุง
หรือไซส์ใหญ่อะตัวนี้
ได้สวยเลยเหรอ ยกโชว์ท่านผู้ชมหน่อยนะ เต็มหน้าไปเลยครับงานนี้
มันจะจับยากเลยนะเดี๋ยวค่อยยกดูกันไม่ใช่ เอ้ย บันไหล
ไว้งั้นเนี่ยไว้คาเบ็ดก่อน
ไปคาเบ็ดกันเนาะ
ลุยต่อครับ
เอาละ คันหาย คันหายอีกแล้ว
ตัวไหมครับเอ้ามีตัวครับ
อุ้ยมีตัวปะ ตัว
เอาละครับเอาละครับโอ้ อะไรครับเนี่ย อะไรครับ
อุ้ยนกปรากฏชัด
น้าต้อมพาผมมาทำอะไรครับเนี่ย
โอ้
โอ้ โอ้
มาเจอนกปรากฏอะ
โอ้โห
ไปไหนโดนกินยกของ กินยกของเดี๋ยวเข้าของนี้ไม่ได้เดี๋ยว
นี่ครับโอ้โห อะไรนะลุงน้อยเขาเปียกตอนเช้านี่เขาทำอะไรดำน้ำแกะเบ็ดติดต่อแก
ผม อันนี้ปลาสาดน้ำใส่
โอ้โหน้าต้อมเปียกทั้งตัวเลยเนี่ยปลาดิ้นใส่น้ำ
สุด อันนี้ปลาสาดใส่ครับปลาสาดน้ำใส่
ลงครับลงดูลง
รง สี่แต้มแล้วนะรุง
นี่ครับดูคันเบ็ดดูคันเบ็ด5 คัน
เดี๋ยวค่อยมาเก็บคันนี้
4 แต้ม
ไปก่อนเดี๋ยวข้างบนหา
5 คัน4แต้มลุง
สี่แต้มแล้วเช้านี้
อะไรครับนี
อะไรครับเนี่ยรุงเท่าไรรุง
่
เอือ
ไปลุยกันต่อดีกว่า
ไป คันหน้าผักก็หายนะจอย คันหน้าผักก็หายตัวอยู่ไม่นอ คันนี้ก็หาย ไม่น่าอยู่ปลาดึงลงไป อยู่ไหม หนักอยู่นะ
อ้าว
เอาอยู่อีกแล้ว
อยู่อีกแล้วครับโอ
โอ้ยอันนี้ไซ้ส์โล
เด็กแว้นเด็กแว้นเด็กแว้น ไซส์เด็กแว้นครับ
ไซส์โล
นี่ครับ
ไซส์เล็ก
เก็บขึ้นมาเดี๋ยวไปเลี้ยงต่อครับ
เลี้ยงเนาะ
ครับไปเลี้ยงต่อเรามีกระชัง
ทางที่เราขับเรือออกมาเนาะ
ใช่ครับ เอาไว้เลี้ยงต่อ ก็คือถ้าปล่อยไว้เดี๋ยวมันก็มากินเบ็ดเราต่อ
ใช่
ไม่ไปเลี้ยงดีกว่า
นั่น เก็บไว้ก่อนนะ
ว้าวว้าวว้าวสวยๆยามเช้าครับ
แต่ตัวเล็กมัน
โอ้โหนี่ก็ไม่เล็กนะ ใช่จังกี่ขันเรียกเพิ่งปักนี่เพิ่งเก็บ
เก็บครับ
เบ็ดอยู่ข้างล่างไงอันนี้มาเก็บแบบ
เป็นเล็ก
วันนี้เบ็ดนี่เบ็ดกินเบ็ดใหญ่ไง
กินเป็นเล็ก
เบ็ดใหญ่ด้วยเบ็ดเล็กด้วย
เบ็ดใหญ่ด้วย
อุ้ย ไซโลนี่วา แบบนี้ทำไมไม่รออ่ะ
ไม่ค่อยกินเลย
ผักน้อยๆเงี้ยน่ารอ น่าสนุก
กินแล้วไปน้อย
เนี่ย
ขนมแค่ก็ไม่กินนะคือลอกไป
เออ
เรียบร้อยครับเก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้วว้าว ถือว่าสวยเนาะ
เดี๋ยวไปดูกันที่ท่า
ไป จัดเรียงๆแล้วไปเอาตัวเมื่อวานมาแทรก ด้วยเราก็จะดูมันเยอะนี่ไปเราไปเอาตัวเมื่อวานขึ้นดูด้วยไป
เช้าได้กี่ตัว
5 ตัว
เช้านะ
ใช่
ปลา แต่ไม่มีที่ส่ง
มันตัวเล็กอะดิ ตัวไซส์นี้ไซส์กิน แต่ร้านอาหารเขาไม่รับ
อุ้ยรับตัวเดียวตัวนี้ต้องชั่งดูว่ากิโล เป็น ไม่ลำบาก แช่ถังอย่างเดียว ส่งนอก เดี๋ยวไปแลกนม
2 วันเราต้มไปตัวหนึ่งเนาะ
ใช่อะ
ต้มไป1 ตัว
ต้มตัว
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ตัวได้10 ตัวพอดี2 วันครับ กับ ปลาไซส์ไม่ค่อยใหญ่นะครับประมาณ2 โล 3 โล 4 โล 5 โล ประมาณนี้ครับไซส์ไล่ๆเลย ก็คือ ไซส์นี้ชุมนะครับมาดูแล้วไซส์นี้ชุม เพราะว่าลงปลาดุกแล้วไม่กิน อันนี้ก็เลยปรับเปลี่ยนมาเป็นปลาหมอนะครับสวยแจ๋วครับโอ้โหเต็มเรือครับวันนี้ ก็ยังไงต้องลำลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับยังไงก็อย่าลืมแวะไป รับชมช่องจ่อย นักล่าท่าจีนนะครับเป็นในท้ายของเรามาช่วย นี่หามาช่วยลงเบ็ดนะครับมาช่วยหาปลา ก็ แจ๋วนะครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม สวัสดีครับ